โอ้โห งามไม่งามก็ชมได้นะครับ งามไม่งามก็ชมได้ สบายนางของเรานะครับ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนะครับ ทุกสามวันฉีดพ่นนะครับ ดูความงามนะครับ สวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ช่องภูผาเมยนะครับ สาระน่ารู้ต้องช่องนี้นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนนะครับ คลิปดีๆของเรานะครับ วันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ สีเขียวของเรานะครับ อายุครบหนึ่งเดือนของเรา เราใช้ประโยชน์อะไรนะครับ มาดูขั้นตอนนะครับ เราจะไปฉีดพ่นให้ดูนะครับ เราฉีดพ่นทุกสามวันนะครับ ทุกสามวันเราฉีดพ่นต้นไม้ของเรานะครับ ไม้ประดับนะครับ สวยงามมากนะครับ วิธีนะครับ วิธีใช้ก็ไม่ยากนะครับ เราก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หนึ่งแก้วนะครับ เอาเลยนะครับ เราเขย่าไหมครับ เดี๋ยวเขย่าก่อนนะครับ เขย่าขวดนะครับ สีเขียวนะครับ สีเขียวมรกตมันดีอย่างไรนะครับ ช่วยธาตุอาหารนะครับ แล้วก็ช่วยเจริญเติบโตของพืชได้ดีประเภทใบเขียวนะครับ เขียวไหมครับ นี่นะครับ เขียวๆแบบนี้นะครับ เขาจะช่วยพืชใบเขียวได้ดีนะครับ คุณภาพของเรานะครับ ก็รู้กันอยู่นะครับ สีแดงสีเขียวนะครับ ก็มีคุณภาพสูงทุกอย่างนั่นแหละนะครับ แต่ว่าของเราจะเน้นทางใบนะครับ ห้าลิตรนะครับ เราใช้หนึ่งแก้วเลยนะครับ เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปเลยน้ำห้าลิตรนะครับ แล้วเราก็น้ำห้าลิตรฉีดพ่นได้เลยนะครับ ไปดูกันครับ มาฉีดพ่นกันเลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนะครับ ใช้กับพืชประเภทไม้ประดับ นี่เฟิร์นข้าหลวงนะครับ สวยงามมากครับ นี่อายุเขาหนึ่งปีนะครับ ที่เราแยกจากต้นใหญ่มาแล้ว ดูความงามครับหนึ่งเมตรเมตรกว่า ดูความงาม เขาช่วยประเภทพืชประเภทใบสีเขียวได้ดีมากนะครับ ประเภทพืชผักกะหล่ำปลีคะน้ากวางตุ้งจะได้หมด พิสูจน์ให้ดูก่อน แต่ใช้บ่อยๆ การ จะให้มีคุณภาพก็ต้องดิน ใช้ดินดี ใช้ปุ๋ยหมัก เศษอาหารที่เราทำขึ้นเองได้ นะครับ หรือปุ๋ยหมักสูตรต่างๆใช้ได้ เราฉีดเข้าไปเลย ที่ต้นนะครับ ที่เง่า ฉีดเข้าไปเลยนะครับ ทุกสามวันเราฉีดพ่นอีกนะครับ นี่สบายนางดูดูดูลำต้น ความสูงความใหญ่ เฟิร์นข้าหลวงก็ใช้ได้นะครับ ข้าหลวงก็ใหญ่มากสูงมากเหมือนกันนะครับ ทุกนะครับทุกๆสามวันก็ใช้นะครับ ใช้ปริมาณหนึ่งแก้วกับน้ำ ห้าลิตรหรือสิบลิตรนะครับยี่สิบลิตรนะครับได้นะครับสองแก้วก็ได้นะครับเขาเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่มี ผลเสียนะครับ ท่านผู้ชมครับคลิปของเรามีประโยชน์นะครับ มีความรู้นะครับ ใช้เองทำเองนะครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์ทุกท่านก็นำไปใช้ร่วมกันนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ